ถ้าเธอรุ่มร้อนไรคนพึ่งพา ถ้าเธออ่อนล้า หนทางมืดมน ต้องการที่พัก หัวใจที่มันอ่อนแอ ถ้าเธอร้อนนัก ก็จงเข้ามา ถ้าเธอล้านัก ก็จงเข้ามา เข้ามาเพื่อพัก เยียวยาหัวใจที่เหนื่อยล้า ปลดปล่อยมันไป ให้กายและใจผ่อนเบา เฝ้าติดตามอารมณ์ ให้คลายทุกข์ตรมโศกสัน ให้สติตามไป ไม่นานเธอจะรู้จริง สุขและทุกข์ใดๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
เอ่อ กุฏิที่เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พระสงฆ์ได้ใช้ในการจำพรรษานะคะ ก็เริ่มตั้งแต่กุฏินี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึงเขตบริเวณของพระสงฆ์นะคะ เขตของพระสงฆ์นี้นะคะ เราจะไม่ให้เอ่อฆราวาสเข้าเลยนะคะ ในช่วงที่จะให้เข้าแค่ช่วงตอนเช้าที่เรามาเอ่อสวดมนต์ทำวัดเช้า แล้วก็ถวายอาหารเช้าเท่านั้นนะคะ ต่อไปก็เอ่อไม่ให้ฆราวาสเข้าเพื่อที่จะให้พระอาจารย์ได้ปฏิบัติวิปัสสนาทั้งเดินจงกรมนั่งสมาธิได้อย่างสงบนะคะ
ปลดปล่อยมันไป ให้กายและใจผ่อนเบา เฝ้าติดตามอารมณ์ ให้คลายทุกข์ตรมโศกสัน ให้สติตามไป ไม่นานเธอจะรู้จริง สุขและทุกข์ใดๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่นาน ตื่นรู้
ค่ะนี่นะคะเป็นห้องสอบอารมณ์นะคะสำหรับพระภิกษุนะคะที่ปฏิบัติธรรมแล้วเกิดสภาวะต่างๆหรือสงสัยอะไรนะคะเราก็จะมีสอบอารมณ์กับหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อก็จะชี้แนะหรือปรับ สมดุลต่างๆของอินทรีย์ของร่างกายให้สมดุลกับการปฏิบัติธรรมต่อไม่ว่าจะการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิค่ะ
จงเข้ามา ถ้าเธอล้านัก ก็จงเข้ามา เข้ามาเพื่อพัก ให้เธอ ก้าวเดินต่อไป
ค่ะกุฏินี้นะคะที่ท่านเห็นอยู่นะคะเป็นกุฏิของหลวงพ่อนะคะพระครูเกษมธรรมทัตที่ท่านประจำพรรษาที่นี่สามเดือนนะคะจะอยู่กุฏิหลังนี้นะคะซึ่งเป็นกุฏิที่เรียบง่ายนะคะเราเน้น การเรียบง่ายแล้วก็ใช้ประโยชน์ของพื้นที่ทุกตารางนิ้วเลยค่ะ
ยอมให้ไปบวช นันทิยะก็ดีใจเดินทางไปพอบวช ปรากฏว่าบวชแล้วก็มีญาติไปเยี่ยมกันทุกวัน เพราะว่าท่านเป็นบุตรเศรษฐีคนรู้จักเยอะ เดี๋ยวเพื่อนไปเดี๋ยว ญาติไปเดี๋ยวคนนั้นไปคนนี้ไปก็ต้อนรับคุยสนทนาอยู่กับแขกทุกวันทุกวัน ไม่เป็นอันประพฤติปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคือพระที่บวชแล้วเนี่ย ญาติก็ต้องให้โอกาสว่าเออท่านจะต้อง ปฏิบัติธรรม ถ้าเราไปคุยบางทีเราก็เอาคุยเรื่องทางโลกเรื่องอะไรท่านก็วุ่นวายใจ พระ นันทิยะท่านก็พิจารณาดูว่าถ้าท่านขืนอยู่ในวัดในเมืองสงสัยไม่ได้ไม่ได้บรรลุธรรมแน่ ท่านก็เลยหนีเลยไม่บอกใครทั้งหมด หนีออกจากวัดเชตวัน ไปอยู่ชายแดนไปอยู่ในป่า ไปเดินจงกรมนั่งภาวนาปฏิบัติอยู่อย่างนั้นน่ะ เป็นเวลาถึงสิบสองปีไม่เคยกลับมาเลยไม่เคยกลับมาในเมืองเลย ปรากฏว่า โยมพ่อแม่อยู่ทางนี้ ถูกเขาโกงทรัพย์สมบัติ ถูกเขาไล่ออกจากบ้าน ที่สุดก็ไปเป็นขอทาน วันหนึ่งมีพระในเมืองท่านไปที่ ที่พระนันทิยะปฏิบัติธรรมอยู่ในป่า พระนันทิยะก็เลยสอบถาม พอได้ความว่าพ่อแม่ ไปเป็นขอทานท่านก็รีบเก็บบาตรจีวรกลดเดินทางเข้าเมือง ไปดูที่บ้านปรากฏว่าบ้านก็กลายเป็นของคนอื่นไปเสียแล้ว นึกในใจว่าเราต้องลาสิกขาแล้ว เพื่อจะได้ไปติดตามหาโยมเพื่อจะได้ ไปดูแลเลี้ยงโยม ไหนๆก็จะต้องลาสิกขาแล้วก็ขอไปฟังธรรม ในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายในเพศของสมณะ ใจจริงนะไม่อยากลาสิกขา ก็เลยเข้าไปฟังธรรม พระพุทธเจ้าเนี่ย
ให้สติตามไป
พระองค์รู้วาระจิต
ไม่นานเธอจะรู้จริง
นะรู้วาระจิตของผู้ฟัง ฉะนั้นในตอนหนึ่งแห่งการแสดงธรรมพระองค์จึงตรัสว่า
สุขและทุกข์
พ่อแม่เนี่ยเป็นพระหันของบุตร
ใดๆเกิดขึ้นตั้งอยู่
เป็นพระพรหมของบุตรเป็นเทวดาของบุตร
ไม่นาน
เป็นอาจารย์คนแรกของบุตร บุตร
ตื่นรู้
เนี่ยเลี้ยงพ่อแม่ แม้เป็นพระก็สามารถจะเลี้ยงพ่อแม่ได้ พระนันทิยะก็ดีใจนะโอ้เราไม่ต้องลาสิกขาเราเป็นพระก็เลี้ยงได้ จากนั้นก็ออกติดตามหา ไปตามหมู่ขอทาน จนกระทั่งวันหนึ่งก็ มาเจอ
ถ้าเธอร้อนรัก
โยมพ่อแม่ นั่งขอทานอยู่ริมทาง
ก็จงเข้ามา ถ้าเธอแล้ง
แต่งตัวขมุกขมอมรูปร่างผอม
ก็จงเข้ามา
หน้าตาซูบเสียด
เข้ามาเพื่อพัก
ซูบซีดผิวคล้ำลงไป
ให้เธอ
พระนันทิยะท่านก็มองคลับคล้ายคลับคลาจำไม่ได้
ก้าวเดินต่อไป
เอ๊ะใช่หรือเปล่าเนาะ ก็เลยเข้าไปเพ่งมองยืนมองดูใกล้ๆ ฝ่ายโยมบิดามารดาทั้งสองนั่นก็ เห็นพระมายืนอยู่ตรงหน้าก็เข้าใจว่าพระมาบิณฑบาต แล้วพระธุดงค์ก็จะมีบาตรไปไหนมีบาตร ก็เลยบอกพระคุณเจ้านิมนต์ไปโปรดที่อื่นเถอะข้าพเจ้าไม่มีอะไรจะใส่บาตรเนาะ พอโยมพูดเนี่ยพระก็จำเสียงได้เสียงมันเป็นสิ่งที่จำกันง่ายจำกันได้ พอท่านจำได้ท่านก็พูดไม่ออก